ได้มาแล้ว ของใหม่ <laughs> น่ารักดีแฮะ เดี๋ยวไปติดกระเป๋าโรงเรียนดีกว่า <laughs> แต่ก่อนติดขอเล่นก่อน
อะไร ทุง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 อีกแล้วเหรอ น้อง เอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
อ๋อ น้องไปซื้อมาใหม่พวงแกทุงทุง
<laughs> มีด้วยเหรอ เออ น่ารักดี พี่ไปเข้าออฟฟิศละ ร้อน
น่ารักอยู่แล้ว เอารวมกลุ่มดีกว่า มีทั้งหมดสี่ตัวแล้ว ตัวนี้เจ๋งสุด มีเสียงแหละ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เรื่องผีปอบ อ่านดีกว่า ห่าก้อมเป็นผีปอบที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาผีปอบ เรียกอีกอย่างว่าพญาปอบ มีพลังเหนือกว่าผีร้ายทั้งปวง มีฤทธิเดช ไม่กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ อืม รบกวนสมาธิจริงๆเลย แม้มีเทวดาอารักษ์หรือมีพระมาสวดก็ไม่สามารถทำอะไรได้
เพลินดีแฮะ ยิ่งกดยิ่งเพลิน
โอ้ย ใครดวงตกต้องทุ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 งโอ้ชีต้าพอ
ฮะ ไม่อ่ะ
ทุงทุงซะพี่หลอดไปหมดแล้วเนี่ยเลิกโกรธ
เอ้า จะเลิกกดทำไมอ่ะ เขามีไว้กด
โอ้ยพี่อ่านผีปอบไม่รู้เรื่องพี่อ่านไปแล้วมันทุงทุงทุงไปหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
โอ้ยพี่ไปละ อย่ากดกดไปเลย เออนั่นแหละกดเข้าไป นั่นแหละอย่าหยุดนะ
อืม
นี่นี่เจ๊ไปซื้อนิยายมาใหม่ เรื่องนี้โคตรสนุกอ่ะ
ไม่ได้ถาม ล้อเล่น
แต่เรื่องเนี้ยสนุกจริง ให้เจ๊อ่านให้ฟังปะ
อืมไม่เอาอ่ะเจ๊อ่านคนเดียวเหอะเล่นเกมดีกว่า
อะไรอ่ะ
อืม
ก็พวงกุญแจทุงทุงไง
พวงกุญแจทุงทุง น้องไปซื้อมาใหม่เหรอ
นั่นดิ
ใช่น้องไปซื้อมาใหม่
เฮ้ย น่ารักดีอ่ะ มีเสียงด้วย
นั่นดิ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
เจ๋งดีแฮะ
อืม
เจ๋งอยู่แล้ว
ฟังแรกๆก็เพลินอ่ะ ฟังบ่อยๆชักรำคาญแหละ
นั่นดิกดจังเลย
โอ้ยแล้วเรากดได้ยังเนี่ย
นั่นดิไม่มีสมาธิหมดเหรอเนี่ย
เอาก็เขามีไว้กดอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
เข้าไปด้วย
เอาไปกันแล้วเหรอ ไม่ฟังกันแล้วเหรอ
นี่ พวกเราก็โดนปวดมาเหมือนกันเหรอ
โดนดิ อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยทุ่งทุ่งทุ่งอยู่นั่นแหละ
อืมวันนั้นนะพูดทั้งวันทุ่งทุ่งทุ่งวันเนี้ยกดทั้งวันเลย
เหมือนพี่เลยเมื่อกี้พี่กำลังอ่านผีปอบไปเลยอ่านไปอ่านมาทุ่งทุ่งทุ่งเฉยเลยกดไม่หยุดเลย
นั่นดิ แรกๆก็น่ารักอ่ะ
หลังๆอ่ะน่ารำคาญและ
เออ
อืมแล้วน้องเนี่ยอย่างชอบนะไอ้ทุ่ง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 เนี่ยวันเนี้ยทุ่งทั้งวันแน่
ใช่ ดูแล้ววันเนี้ยกดทั้งวันแน่
อะไร กดอะไรกัน
ก็น้องนี่แม่ ซื้อพวงกุญแจทุงทุงมากดแล้วมีเสียงอ่ะ แล้วน้องอ่ะกดทั้งวันเลย
ใช่
บอกเขาไปทั่วเลยแม่
อืม
อ๋อก็ธรรมดา น้องมันเป็นเด็กได้ของเล่นมาใหม่ ก็กดเล่นเป็นธรรมดาทำไม พวกเราไม่เคยเป็นเด็กกันไง
แหม ยังไม่โดนกับตัว พูดไป
นั่นดิ ถ้าโดนป่วนอะเราจะรู้สึก
จริง ถ้าโดนป่วนอ่ะ จะพูดอย่างนี้ไหม
อืม พวกเรานี่ น้องกดเล่นนิดหน่อยทำเป็นบ่นไม่มีความอดทนกันซะมั่งเลย
ไม่มีความอดทน มาแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าจะมีความอดทนได้ไหม
จริง คิดดูสิว่าแม่จะอดทนได้สักแค่ไหน
นั่นดิ
อ้าวซีซ่า
เดี๋ยวรู้เลย
อ๋อ เนี่ยเหรอพวงกุญแจที่ซื้อมาใหม่ แล้วมันมีเสียงด้วยเหรอ
มีดิแม่ เดี๋ยวคนให้ฟัง
เออน่ารักดีอ่ะ มีเสียงด้วย
น่ารักใช่ไหมแม่ แต่หนูอะเอาไปแขวนกระเป๋าโรงเรียน
เออ เอาดิ น่ารักดี มีเสียงด้วย
น่ารักอยู่แล้ว มันน่ารักจริงๆใช่ไหมแม่
อืม ใช่ น่ารัก อืม
น่ารัก
อ่านเริ่มเริ่มมีอาการแล้ว
โอ๊ย พอแล้วซีซ่า
เอ้าแม่ทำไมอ่ะ เมื่อกี้แม่ยังบอกว่าน่ารักดีมีเสียงด้วยไม่ใช่เหรอ
เออน่ารักดี มีเสียงด้วย งั้นก็กดต่อไป แม่ไปแล้ว ไปแล้ว กดไปลูก น่ารักดี
เอ้าไปเลยแฮะ
ไหนแม่ ไหนบอกว่าพวกเราไม่มีความอดทนไง แล้วแม่มาไหมอ่ะ
นั่นดิ
เออ แม่เข้าใจแล้ว <laughs> โคตรรำคาญเลย
แหม น้องยังเด็กอยู่ กดเล่นนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ใช่
<laughs>